สวัสดีครับผมกับผมนายโจงที่ได้ออกโรงกะที พอมีหมวกวิ่งแข่งเนี่ยเลยได้ออกโรง เราไม่เน้นที่หนึ่งแต่เน้นเข้าเส้นชัยครับผมเอาครับวิ่ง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  วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่ง โอ้โหได้ปืนของแรกเลยจ้า เอาละครับผมวิ่งแล้วครับผมวิ่งแล้วปึ๊บอ้าวกิ๊กกิ๊กกิ๊กตั้ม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  โอ้ ขึ้นเยอะค่ะงี้อ้อมมาเลยครับ ไม่ยิงที่หนึ่งครับแต่ขอเข้าเส้นชัยหน่อยครับผมขอเข้าเส้นชัย วิ่ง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 ผมวิ่งครับผมวิ่ง ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับ พี่จงขอ ขอได้เข้าเส้นชัยครับ เอ้า เพื่อ <laughs> ว่าแพ็คนำแบบ อย่าขัดขวางครับ อ้าว ไม่ทัน <laughs> วิว ไปครับผม ยัง แต่ยังอ้าวด่วน <laughs> อ่าไปครับบายบี อยู่เที่ยวไหนไม่รู้ <laughs> อ่าได้ที่สองตอนนี้ หวังว่าที่หนึ่งไปได้ไม่ไกลนักนะ ผมยังอยากวิ่งเข้าเส้นชัยครับเดี๋ยว ไหนโกงคอยอะโกงงาล้มเหรอ ไม่นะ มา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  ฟิวลงแล้วครับ ฟิวผ่านฉลุยครับ ปุ๊บคิดว่าเดี๋ยวพ้นไม่พ้น <laughs> อ่าวิ่งก่อน ปึ๊บ เอาแพ็ค เดี๋ยวนะ ปึ๊บอย่าขวางกันเองนะครับเราทีมเดียวกัน อ่ะเสียดายลูกกระบี้เว้ยน่าจะลงน้ำหมักป้าเข่งทิ้ง <laughs> ใช้แค่แบบสิ้นเปลืองมากจ้ะ เอาครับ ผมวิ่งแล้วครับ เอา เอาใช้บาเรียเกอร์ไม่เกอร์วิ ผมไปอะครับ ขอแค่ผมเข้าเส้นชัยก็พอ เอากดไม่ทัน ไม่นะ ผมขอเข้าเส้นชัยนะ โอ้ยทำไมรู้สึกว่าเคยแบบเนี้ย ผมขอเข้าเส้นชัย ไม่เน้นไม่ลำดับแต่ขอเข้าเส้นชัย เย้เข้าแล้ว <laughs> ผมได้เข้าเส้นชัยแล้วครับผม แต่แบบทีมก็คงได้ระดับสามเช่นเดิม นายโจงคือเดิม เพิ่มเติมคือข้างๆปอแปกสามเรียงเลยจ้า นะครับ ผมวิ่งนะครับ ผมต้องเข้าเส้นชัยส่วนเรื่องแบบเท่าไหร่อีกเรื่อง เข้าพอ โอ้ ว้าวว้าวว้าว กำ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 เอา โอ้ยกำพี่แกงครับผมตรงนี้ มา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  มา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  ฟืบฟืบผมง่ายกับไม่รอดครับผมง่ายกับไม่รอด ฟืบฟืบ ฟืบ ไม่อยากได้น้ำหมักข้าวเค็มเลย ระวังเยอะเกิน โอ้โห ไม่ใช่โงกของตัวเองเอ้ย ลงทิ้งท้ายแล้วครับ ครับผม ครับผมยอมทิ้ง น้ำหมักป้าเค็งไม่ช่วยอะไร น้ำหมักป้าเค็งไม่ช่วยอะไร โอ้โหทำไมรู้สึกมันกระตุกอ่ะ ปึ๊บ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  ผมอ้อมก็ได้ครับเพราะว่าทางกับคงเยอะ ยังมองง่ายกับคงเยอะ ผมอ้อมก็ได้ ปอกแข็งต่อกัน ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใครยังไงก็ ปีปาปีปา ผมวิ่งนะครับผมวิ่งนะครับ ผมอยากเข้าเส้นชัยครับ ประตูครับประตูเปิดหน่อย ประตูเปิดให้ผมแล้ว มาไปปุ๊บ โอ้โห น้ำหมักป้าเช็ค ว้ายอย่าปีก วิ่งครับไม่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  ว่าไงก็ไม่ อ้าวพวกเดียวกันขอโทษ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้ก็ปอแปะ เอาละครับ ผมอยู่ที่สี่หรอ ไม่นะ กูกูเรียกเองแต่กูรู้สึกกูเองกูกูดีมาก ปึ๊บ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  ที่หนึ่งเป็นเพื่อนกูเองเพราะงั้น ปึ๊บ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  ที่หนึ่งเพื่อนค่อยเพราะงั้นค่อยค่อยกับไม่ยิง แต่กูลูกกูค่อยพูดกันดีนะ เอาไม่น่าเปลี่ยนเลยกู เอาวิ่งวิ่งวิ่งเข้าแล้วเข้าแล้วครับ รอบนี้ทีมผมได้ที่ที่หนึ่งครับ เข้าได้ไงวะ เย้รอบนี้ได้ที่หนึ่งครับผม หมายถึงแบบทีมนะเดี๋ยวเข้าเก่งไก่ครั้งที่สอง